ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หาดวอนภา สวัสดีครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่หาดวอนภานะครับหรือว่าหาดบางแสนล่างนั่นเองนะครับซึ่งเรานั่งมอเตอร์ไซค์ขับจากเอ่อรังสิตมาที่บางแสนเลยอ่าบางแสนเป็นที่ที่เราก็มาบ่อยอยู่นะครับในคลิปนี้ครับก็จะพาทุกคนไปดูแบบสถานที่แบบอย่างเช่นแบบคาเฟ่สถานที่ธรรมชาติชิลๆไว้ให้ทุกคนแบบสามารถมาตามกันได้นะครับก็จะไปที่ไหนกันบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวกัน เราก็มาแวะกินข้าวกันที่ร้านขาหมูหมูกรอบบายป้าติ้วนะครับก็คืออยู่ในซอยสดใสตรงมอบุรพาเป็นแหล่งของกินของนักศึกษาเลยนะครับอ่าตอนนี้เราสั่งเป็นอ่าข้าวหมูกรอบน้ำจิ้มแจ่วนี่ น้ำจิ้มแจ่วกับหมูกรอบสดๆใหม่ๆร้านนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในร้านที่เราเอามากินบ่อยมากไม่บ่อยขนาดนั้นก็บ่อยอยู่อาจตีความแล้วกันว่ามันอาจจะบ่อยเพราะว่าด้วยข้าว ก็ได้เยอะนะครับเป็นกับเยอะมากเลยทุกคน เยอะมาก <laughs> คือเยอะมากแบบอิ่มแบบอิ่มไปทั้งวันเลยเห็นไหมแบบได้เยอะมากไงเราไปกินกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปเติมพลังก่อนที่จะไปหาที่ต่อไปกันครับไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหน้า Namon Nomwan นะครับซึ่งเป็นร้านที่อยู่ห่างจากเอ่อร้านข้าวเมื่อกี้ก็ประมาณกิโลเมตรหนึ่งก็ไม่ไกลมากครับมานะครับก็เป็น งานสไตล์ร้านครับก็คือเป็นโซนคล้ายๆแบบปูนเปลือยนะครับซึ่ง ก็จะโชว์พวกปูนเปลือยพวกอะไรความเป็นดิบเถื่อนของร้านต่างๆนะครับก็ จะสังเกตได้จากตรงภายในจะไม่มีแบบป้ายมาติดแบบโชว์พวกงานเหล็กงานท่อการเดินท่อต่างๆในร้านนะครับก็ เป็นร้านที่มีสไตล์ร้านหนึ่งครับที่เราเพิ่งค้นพบเรากินข้าวนะครับเป็นเป็น research ร้านแบบที่เราอยากจะมาแล้วก็เอ๊ะไม่เคยมานะครับก็เลยได้มาเป็นร้านนี้นะครับซึ่งผมก็สั่งเป็นชาไทยหมูแดงครับราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเองตอนนี้ก็กำลังรอเครื่องดื่มแล้วก็เดี๋ยว เราพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ จะมารีวิวบราวนี่
อร่อยกว่าร้านนั้นอีก
พูดว่าไงนะ
อร่อยกว่าร้านนั้นอีก นี่คือกดมันอ่ะ
กินปลากินปลาวันนี้เออตักไงวะเนี่ยเออตักไงเนี่ยเออตักไง นี่นี่ ติดกันกับมือเลยครับ อืมอร่อยจริง
นะ
อร่อย อร่อยกว่าไหนนะ
อร่อยกว่าร้านตัวเอง
จบการรีวิว ร้านนี้เดี๋ยวเราพาไปดูมุมต่างๆของร้านว่ามีมุมอะไรบ้างน่าสนใจไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าไป ครับสำหรับร้านนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ชั้นสองหรือว่าพื้นที่เป็น rooftop นะครับคือจะมีทั้งหมดสองฝั่งก็มีทางเชื่อมตรงนี้ครับตรงนี้เป็นทางเชื่อมสองฝั่งนะใครที่แบบคุณเป็นโซวอนอาจจะคุ้นๆตรงนี้ก็ครับก็คือตรงนี้ก็เป็นที่ที่เอ่อยุนอานะครับพี่ชายยุนอาของเรานะครับคือเคยมาถ่าย เอ็ม วี เพลงโซโล่ของตัวเองนะครับเพลง Summer Night นะครับ
온기만이 남아있어 내 맘에.
แล้วก็มาตามรอยนะครับนี่เราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ จุดชมวิวเขาสามมุขด้านบนนะครับนี่ด้านกลางครับว้าวสวยมากเลย ข้างบนนะครับก็เจอน้องลิงด้วย นี่ครับน้องลิงของเราไม่เราเรียก จริงๆจะมีลิง ลิงแบบเต็มเลยข้างบนนะครับ ไม่ไม่ใช่ <laughs> ก็จะมีลิงแบบประปรายแต่แบบเรารู้สึกว่ามันเหมือนจะน้อยลงมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันเลยดีกว่าครับ
น้องไปอยู่ลพบุรีแล้วอะ
อ้าว ถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็ move มาจากอ่าตรงจุดชมวิวเขาสามมุขนะครับมันอยู่ที่ท่าเทียบเรือประมงครับซึ่งเป็นสะพาน แล้วก็มีคน มานั่งชมวิวกันซึ่งข้างหลังของเรานะครับก็จะเห็นว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกลับขอบฟ้าแล้วนะครับ จะตกไปด้วยกันการเดินทางเข้ามานะครับก็สามารถเอ่อนั่งขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้เลยแล้วก็มันจะอยู่ติดกับตรงบริเวณสวนสาธารณะ ชมวิวกันดีกว่า และตอนนี้นะครับเราก็มา move มาอยู่กันที่อ่าร้านซารังบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะครับซึ่งเป็นบุฟเฟ่เกาหลีนะครับ มีทั้งหมดสองราคาด้วยกันก็คือหนึ่งเก้าเก้ากับสองสี่เก้านะครับซึ่งทั้งสองราคานี้ยังไม่รวมเครื่องดื่ม refill นะครับซึ่งเครื่องดื่ม refill ก็สามเก้า นะครับก็มีแบบเตาย่างแล้วก็มีชาบู ก็สั่งมาเต็มโต๊ะเลยครับทุกคนนี่ กำลัง ทานกันอยู่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มมีแบบนี้อันนี้เป็น น้ำจิ้มอะไรอันนี้น้ำจิ้มอะไรนะ เกาหลีอันนี้น้ำจิ้มเกาหลีนี่น้ำจิ้มเกาหลีอันนี้เป็นซีฟู้ดแล้วก็อันนี้น้ำจิ้มสุกี้มีสามแบบหรือเปล่ามากกว่าสามแบบหรือเปล่ามันมีสามอย่าง
มีหม่าล่าด้วย
อ่ามีน้ำจิ้มหม่าล่าด้วยแล้วก็มี
แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย
อ่าน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วด้วยครับ สไตล์เกาหลีเกาเหลาแล้วก็มีเตาย่างสไตล์เกาหลีเกาเหลานะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า เออเมื่อกี้เรากินได้สักพักแล้วก็บอกบอกเลยว่าน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเกาหลีอร่อยมากเลยนะครับ กินแล้วไม่กินแล้วไม่เลี่ยนนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ที่แบบเป็นมาตรฐานมากๆเลยแล้วก็น้ำจิ้มที่สุดที่กินกับก็อร่อยนะครับ เรากินราคาหนึ่งเก้าเก้านะครับก็คือมันไม่รวมเนื้อแล้วก็ไม่รวมพวกเครื่องของนะครับ ส่วนใครที่จะมาตามกินก็มาตามกันได้นะครับร้านอยู่ใกล้ๆกับ ร้านตลาดริมทะเลบางแสนเลยครับ สวัสดีวันใหม่นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดหนองมนหลายคนอาจจะงงว่าเมื่อคืนเรา เมื่อคืนเราไปกินร้านซารังแล้วก็เราก็กลับที่พัก สลบไปเลยเพราะว่าไม่ไหว วันนี้เรามาเดินซื้อข้าวหลามเราเจอ ข้าวหลามเลย ใช่หรือไม่ มาหาซื้อข้าวหลามกับกินที่รังสิตกันนะครับเพราะตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วครับ ร้านอะไรครับ ได้ข้าวหลามมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นซื้อแม่เจริญนะครับผม
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือจะมาลองชิมดูสักกระบอก
ใช่อันนั้นชาไทย
นี่ชาไทยเราจะ
ใช่
ชิมข้าวหลามชาไทยกันดู เออ อืม อ๋อ อ่ะ ลองชิมกัน อืม
คืออะไรอ่ะ
ก็รสแบบแบบชาไทย แบบมันหอมชาไทย แล้วก็แบบเหมือนมีแบบถั่วดำด้วยแล้วก็เหมือนข้าวเหนียวแบบเนื้อแบบนี้เป็นอย่างนี้ ก็จบแล้วครับสำหรับการทริปเที่ยวบางแสนในรอบนี้นะครับคือรอบนี้เราขับรถมอเตอร์ไซค์มาเองนะครับก็เป็นการเที่ยวในรูปแบบใหม่แล้วก็เราลองไปร้านใหม่ๆแล้วก็ความรู้สึกใหม่ๆของการมาเที่ยวนะครับก็ จริงๆถ้าทุกคนมาเที่ยวจริงๆอาจจะมาช่วงที่แบบวันธรรมดานะครับเพราะช่วงในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็คนก็จะมาเยอะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับกรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็ มาช่วงที่ซ้อมรับปริญญาของมอบูด้วยครับก็เลยคนเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการเตือนใหม่ๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you ครับ